ประกอบคอมงบไม่เกิน ห้าหมื่น
อ่าฮะ
ที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเทพโคตรสวย
อ่า
แต่ไม่ชอบอยู่อย่างเดียวคือเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสเปคที่ใกล้เคียงแต่ว่าไม่ได้ซ้ำกับเครื่องที่ผ่านๆมา บอกในงบนี้ได้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเพียงพอแล้ว ไม่ว่าจะตัดต่อ render งานต่างๆ stream เกมต่อให้มันเป็นตัว F ก็ตามหูยสี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ด นี่คือดูได้ดูได้เยอะมากเลยนะโหนี่เบื่อมากเลย
อืม
เอาวางวางอันนี้ไว้ได้ไหม
นี่คลิปที่แล้วบอก บอกว่าหมด
อ่ะสวัสดีสวัสดีทุกคนกันสวัสดีทุกคน เอาแค่นี้ไป เอาแค่นี้
อ่า
วันนี้พาทุกคนมาประกอบคอมงบไม่เกิน ห้าหมื่น
อ่าฮะ
ที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเทพโคตรสวยแต่ไม่ชอบอยู่อย่างเดียวคือเนี่ย
อ่า
คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรือมันไม่สวยมันสวยแต่คือมันออกเยอะเกินไปแล้ว
ใช่
เคสตัวอื่นไม่ไม่ซื้อไม่เอาไม่เลือกกันบ้างเหรอ คือแบบ
เดี๋ยวหาเคสใหม่มาให้เลือกแล้วกัน
ตอนนี้คือล่าสุดบอกว่าอะไรนะ
เห็นปะ หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดมาสามอันแล้วเนี่ย
เพิ่งเข้ามาใหม่สิบตัว
อ๋อ
คือแป๊บเดียวหมดวันเดียว
คือเข้าไวเกินตอนแรกพี่บอลยังบอกอยู่เลยว่าเนี่ยคลิปยังไม่ได้ปล่อยเลย
ถึงเดือน อ่า
คลิปเก่าที่บอกว่าหมดอะยังไม่ได้ปล่อยเลย
ตอนแรกบอกถึงเดือนธันวาจะเข้ามาใหม่
เออ
นี่เข้ามาแล้ว
เออ
ไอ้สิบตัว นี่ก็คือยาวๆไปอีกตัว เรื่อยๆเลย
เออ
ลูกค้าอยากได้เซ็ตขาวไง เอาง่ายๆว่าลูกค้าที่จัดเซ็ตขาว แล้วก็มีชุดน้ำหน่อย แล้วก็ถ้างบประมาณสี่ห้าหมื่นหกหมื่นอะไรเงี้ย จะเป็นตัวนี้หมดเลย
คือมันมีช่วงนึงที่แบบเฮ้ยร้านเราแบบโทนขาวไม่ออกเลยก็เลยไปบีบแอดมินเฮ้ยลองแนะนำลูกค้าเออลองเอออะไรอย่างเงี้ยให้ดูเป็นสีขาวว่าสีขาวมันก็จะมีราคาสูงกว่าสักหน่อยอ่ะเอออะไรเงี้ย
เออ เสนอดูซิเออ อืม
ก็มาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้คือแบบ โอ้โห สีขาวคือแบบจะออกเยอะกว่าสีดำแล้ว เออ อ่ะ มาอีกรอบนึงนะ ใครที่ดูคลิปก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ แต่ว่าสเปคนี้ก็ไม่ไม่ซ้ำนะ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นสเปคที่ใกล้เคียงแต่ว่าไม่ได้ซ้ำกับเครื่องที่ผ่านๆมา แต่ราคาเนี่ยใกล้เคียงอยู่ใน
ใช่
rate ประมาณ สี่ห้าหมื่น
อือฮึ
นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าจัดไปในงบ สี่หมื่นเจ็ดพัน เอง สี่หมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวมาดูกับเครื่องนี้ที่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่สวยงามอลังการอ่าในงบ
อืม
สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็สเปคแรงด้วยอ่ะเคส Montech Sky ทู นะฮะ เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูตอนประกอบทีเดียวนะสำหรับตัวเคสไม่แกะให้ดูนะ
ใช่ไม่แกะให้ดูแล้ว
เดี๋ยวมาดูสเปคภายในเครื่องนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจาก ซี พี ยู ก่อนอ่ะ ซี พี ยู เนี่ยก็ได้เป็น Gen สิบสาม แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็น ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สิบ core สิบหก thread ครับ กับ ซี พี ยู ตัวนี้ก็แรงแล้วแรงเหลือแล้วแรงเหลือล้นคือไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องอะไรไปมากกว่านี้ ก็บอกในงบนี้ได้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเพียงพอแล้ว ไม่ว่าจะตัดต่อ render งานต่างๆ stream เกมต่อให้มันเป็นตัว F ก็ตามก็ใช้ ซี พี ยู stream ไปเถอะ เพราะว่า ซี พี ยู มันค่อนข้างเหลืออยู่แล้ว แล้วก็ตามมาด้วยแรมนะครับ ตัวนี้ โอ้โห สี่แถวเต็มครับ แล้วสีขาวสวยมาก ตัวนี้จาก FURY BEAST จาก Kingston นะครับ เป็นตัว อาร์ จี บี Special Edition ด้วย Bus สามพันสองร้อย กล่องละ สิบหก กิก คู่ละ สิบหก กิก แปดคูณสอง สอง คู่
อืม
รวมกันเป็น สามสิบสอง กิกนะครับ เป็น RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย คิดว่าใส่ออกมาน่าจะสวยมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเห็นใส่สอง สองตัว
สองตัวเออใช่
เพิ่งถ่ายเมื่อวาน ชุดน้ำตัวนั้นได้ได้เป็นคูคูแมนซึนามิ
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็น Thermaltake เนี่ยมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เฮ้ย เอ้าทำไมเครื่องนี้ ไอ ห้าสิบสี่ หกร้อย เค เอฟ แล้วทำไมเครื่องนี้ ไอ ห้าสิบสาม สี่ร้อย เอฟ ทำไมราคาใกล้กันจัง
อืม
เอามันก็ต่างกันหลายองค์ประกอบอย่างอันนี้ก็ได้แรมไป สามสิบสอง กิกไง
อืม
อ่าได้แรมเป็น สามสิบสอง กิกก็เป็น สี่ ตัวแบบนี้ อาร์ จี บี M.2 นะครับจะได้เป็นหนึ่งเทราไบต์ read speed เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกก็จะในช่วงราคาประมาณนี้ สาม สี่ ห้าหมื่น หกหมื่นอะไรเงี้ยหรือเครื่องแสนอะมันก็ยัง M.2 เนี่ย
ตัวตัวนี้
อ่าก็เป็นหนึ่งเทราไบต์ซึ่งมันก็เป็นความจุที่คิดว่าหลายๆคนน่าเอาไปใช้น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแล้ว read speed ของเขาคือ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกจากแบรนด์ HiXEMI เป็นรุ่น Future อันนี้คืออะไร E Easy Easy
อืม
ดี ไอ วาย เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่คืออะไรฮะสายถักเขาเรียกว่าสายถักก็มีประโยชน์ไหมถ้าประโยชน์ในการใช้งานเนี่ยไม่มีแต่ว่าเป็นประโยชน์ในเรื่องความสวยงาม
อืม
อาอาหารตาดูแล้วสบายใจอารมณ์ดีอะไรอย่างนี้ทำให้การทำงานหรือเล่นเกมลื่นไหลมากขึ้นเกี่ยวไหมไม่รู้แต่ว่าลองใส่กันดูได้ตัวนี้เท่าไหร่นะกล่องนี้พันหนึ่งนะครับ
อันหนึ่ง
พันหนึ่งการ์ดจอดีกว่านี่ตัวนี้อีกแล้วก็คือเคสนี้ต้องคู่กับการ์ดจอตัวนี้เหรอ
อ่า
เราจัดโปรโมชั่นอะไรไว้หรือเปล่า
ว่า
ไม่มีนะก็คือเป็นตัวการ์ดจอสีขาวนะครับเป็นตัว ZOTAC Gaming White Edition นี่ตรงนี้เขียน White White Edition โอ ซี Edition นะครับจาก ZOTAC Gaming นะครับตัวการ์ดเขาก็จะเป็นสีขาวแต่ว่าเนี่ยไม่ใช่ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะมันคือ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ครับมี Ti ต่อท้ายครับเป็น แปด จี จี ดี ดี อาร์ หก นะครับก็จะแรงขึ้นมาจาก สี่ศูนย์หกศูนย์ ธรรมดานั่นเอง Power Power ตัวนี้ก็จากปกติได้ เจ็ดร้อยเนอะปกติถ้าสเปคประมาณนี้ก็จะเป็น
เจ็ดร้อยวัตต์
เจ็ดร้อย วัตต์ แต่ว่าสำหรับเครื่องนี้ก็เพิ่มเติมอัปเกรดขึ้นมาเป็นตัว แปดร้อย วัตต์นะครับ แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับจาก Zalman สำหรับตัวบอร์ดนะครับเป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม โอ้ยนี่ก็เห็นกันจนเบื่อไอ้บอร์ดเนี่ยเข้าใจได้ว่าเฮ้ยใครแม่งใครเอ้ยใครเขาก็ใส่ซ้ำกัน
อืม
เพราะว่าบอร์ดมันก็
อยู่ไม่กี่รุ่นอะ
เออมันมีอยู่ไม่กี่รุ่นอย่างตัวถ้าแบบใส่สีขาวตัวนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่แบบต้นๆแล้วที่เราใส่ในบอร์ดเอ้ยในในเคสขาวหรือคอมประกอบเครื่องสีขาวเพราะว่าตัวบอร์ดเขาจะมี sink เป็นสี silver อันนี้เราบอกทุกคลิปจนเบื่อเลยแล้วก็ถ้าถ้าไม่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ASRock Pro สี่ หรืออะไรสักอย่างนี้แหละนะฮะตัวนั้นก็เขาก็ทำมาอ่าสีประมาณนี้แหละก็คล้ายๆกันแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น ASUS Prime ASUS เป็นตัว Prime บี เจ ศูนย์ เอ็ม A เป็นตัว Wi-Fi ดี ดี อาร์ โฟร์ จากแบรนด์ ASUS แล้วก็ มันมี Wi-Fi เนาะมันก็รับ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็จะมีรับบลูทูธได้ ที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีฟังก์ชัน เอ อาร์ จี บี นี่เห็นไหมเขามีสัญลักษณ์ Aura Sync ก็คือสามารถต่อ เอ อาร์ จี บี แล้วก็ปรับไฟได้ผ่านโปรแกรม Aura Sync เราก็จะติดตั้งโปรแกรมให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าเข้าไปสามารถปรับไฟตัวเคส ชุดน้ำต่างๆ ผ่านโปรแกรมตัวของตัว Aura Sync ของ ASUS ได้เลยนะครับ ชุดน้ำอันนี้คือ เป็นหนึ่งจุดที่น่าสนใจของเครื่องนี้นะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นเคส <laughs> Montech Sky ทู สีขาวที่เราเห็นกันบ่อยๆนะ หลักๆอ่ะเราจะเห็นเป็นตัวชุดน้ำตัว Coolman Tsunami ตัวนั้นอ่ะราคาจะถูกกว่า อันนี้เป็นพันเลย ถูกกว่าพันกว่าบาท เพราะว่าตัวนั้นรู้สึกจะ สองพัน กว่าบาท แต่ว่าตัวนี้เกือบ สี่พัน เกือบเกือบ สี่พัน หรือประมาณ สี่พัน แล้วแหละ สีขาวนะ สีขาวแพงกว่าสีดำประมาณ สามร้อยหรือไงนี่แหละอ่าสำหรับตัวชุดน้ำตัวนี้นะ ประมาณสัก สามร้อย อะไรเงี้ย สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทใช่ปะตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน นิดๆเลยนะ จาก Thermaltake นะครับ เป็นตัว ที เอช สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี Sync Snow Edition Snow Edition ถ้า Thermaltake เขาจะใช้คำว่า Snow Edition ก็คือใช้สำหรับตัว สินค้าที่เป็นสีขาว อย่างเคสก็จะเป็น Snow Edition ชุดน้ำ Snow Edition อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีขาวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวประกอบเครื่องนี้ก็ออกมาก็หน้าตาน่าจะ คุ้นๆ คุ้นๆ หน้าคุ้นตากันดี แต่ว่าราคามันดีด้วย ราคามันดีด้วย สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ไอ ห้าสิบสาม สี่ร้อย แรม สามสิบสอง นะฮะ สี่ศูนย์ศูนย์ Ti แล้วก็ทั้งหมดเป็นสีขาว อ่ะ ไปดูกันไป จะไม่ใช่พันแล้ว เอาการ์ดจอ Neo Super
แต่ว่า
โอ้ยสี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดนี่คือดูได้ดูได้เยอะมากเลยนะ ดูแบบเฮ้ยเหมือนห้าหกหมื่นใช่เหมือนห้าหกหมื่นเลย เดี๋ยวอ่ะนอกจากความสวยที่เห็นกันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีสเปคอะไรกันอีกสักรอบหนึ่งเริ่มจาก ซี พี ยู นี่คือตัว sink มันยังอยู่เก็บไว้ให้เหมือนเดิม ลูกค้าก็เอาไปเก็บไว้เอาหรือไปชั่งกิโลขายก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่โลหะ มันเป็นพลาสติกอ่าบวกอลูมิเนียมอุ้ยเดี๋ยวทำไมมันหนักจังวะ อ๋อ นี่มันเป็น sink แกนทองแดง เพราะว่าเป็นตัว Gen สิบสาม แล้วนี่ ไอ ห้าสิบสาม สี่ร้อย เอฟ มันเป็น sink แกนทองแดง ถ้า ซี พี ยู ตัวนี้ไปอยู่ตรงไหน ก็คือ ซี พี ยู มันเอาออกไปแล้ว ซี พี ยู เนี่ยจะมาใส่อยู่ที่ตัวบอร์ด ก็คือจะอยู่ใต้ตัวนี้ ใต้ตัวนี้ ตัวนี้คือบล็อกน้ำของชุดน้ำนี่ ซี พี ยู จะอยู่ใต้ซ็อกเก็ตตรงนี้ ถ้าใครดูคลิปตอนประกอบก็จะเห็นตอนใส่ ซี พี ยู เข้าไปตรงนี้ เห็นปะไอตัวเนี้ยเป็นตัวบล็อกน้ำที่จะแปะอยู่กับ ซี พี ยู เพื่อระบายความร้อนของ ซี พี ยู ผ่านตัวบล็อกน้ำตรงนี้ก็จะมีปั๊มน้ำอยู่ข้างใน ระบายน้ำมาที่หม้อน้ำแบบนี้ น้ำจะวิ่งผ่านหม้อน้ำแล้วก็ถูกระบายความร้อนของน้ำออกไปด้วยพัดลม จะเป่าขึ้นไปข้างบนปูดปูดปูดแล้วน้ำที่ระบายความร้อนแล้วกลับมาวนใหม่อีกรอบนะนี่คือการระบายความร้อนของชุดน้ำนี่ได้ ซี พี ยู ได้ชุดน้ำไปแล้วอ่าชุดน้ำก็จะเป็นตัว Thermaltake นะครับเป็น Thermaltake สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี Sync Snow Edition ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ ไอตัวตรงเนี้ยเป็นสายสายรัดซึ่งไม่เกี่ยวนะ เป็นสายรัดของตัว Montech ของตัวเคสอะที่มีมาให้เรามารัดไว้เฉยปกติถ้าเป็นของตัวชุดน้ำจะไม่มีให้ อันนี้คือแรมแรมก็คืออ๋อกล่องกล่องเขาเก็บไปในกล่องเขาเก็บไปแล้วแรมก็จะอยู่อย่างนี้ตรงนี้เรียกว่าแรมสี่ตัวสี่ตัวเนี้ยจะมีความจุอยู่ที่ สามสิบสองกิกจะเป็นคู่ละ สิบหก กิกที่ลูกค้าจัดไปที่ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกจะเป็นกล่องละ สอง ตัว มันจะเป็นแรมคู่แปดคูณสองเราก็จะใส่ไปไว้ หนึ่ง กับ สาม แล้วก็ สอง กับ สี่นะฮะเพื่อให้เป็นคู่ Dual Channel กัน แล้วก็เวลาเคลมเนี่ย ถ้าเวลาเราซื้อแรมคู่เวลาเคลมเราต้องเคลมเป็นคู่นะฮะ ก็คืออ่าไม่ใช่ว่าถอดตัวเดียวไปเคลมไม่ได้นะ ต้องเคลมต้องมีต้องไปเป็นคู่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นรหัส serial number เดียวกันนะครับ แล้วก็จะอ่าเราก็จะใส่ให้หนึ่งกับ สาม อันนี้ก็จะเป็นคู่เดียวกัน แล้วก็ สอง กับ สี่ ก็จะเป็นคู่เดียวกันนะครับ เวลาเคลมก็ถอดเคลมเป็นคู่ เคลมอ่าแรมเนี่ยข้อดีคือประกัน lifetime นะฮะเวลาเสียก็คือสามารถเคลมได้ตลอดเลย สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับไม่รู้ใครจะตายก่อน ไม่รู้ว่าคอมจะพังก่อนหรือคนจะตายก่อน <laughs> เพราะมันอยู่นานมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว อาร์ จี บี จาก Fury Beast นะครับจาก Kingston สีขาวสวยมาก ถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าตัวแรมเนี่ยจะเป็นสีขาวเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ ตัว motherboard นี่ motherboard คืออะไร บอร์ดคือตัวนี้นะ ถ้ามองไปก็จะเห็นว่ามันถูกติดไว้ที่ตัวเคสเลยเนี่ยก็คือเนี่ยตรงเนี้ยแผ่นสี่เหลี่ยมข้างในเนี่ยก็คือตัว motherboard ที่จะรวบรวมอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไปไว้ด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น RAM CPU M.two การ์ดจอนะฮะตัวนี้เป็น ASUS Prime บี เจ็ด ศูนย์ เอ็ม Wi-Fi DDR4 นะฮะจากแบรนด์ ASUS จะสามารถรับ Wi-Fi ได้รับบลูทูธได้ด้วยนะครับ Storage หน่วยความจำก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นชนิด M.two M.two NVMe Read Speed เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกความจุ หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกหรือหนึ่งเทราไบต์จากแบรนด์ HIKSEMI รุ่น Future นะครับก็จะได้ความจุไปถึง หนึ่งพัน จิกหรือหนึ่งเทราไบต์ Read Speed เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งสูงมากๆแอบจะอยู่ตรงไหนมองไปเนี่ยจะไม่เห็นนะไม่เห็นเพราะว่าเนี่ยเขาจะมีตัว sink M.two ของตัวบอร์ดปิดไว้ตรงนี้ sink ตัวนี้ก็จะช่วยในการระบายความร้อนนะฮะมันจะนำความร้อนจากตัว M.two ออกมานะฮะมันก็จะระบายความร้อนได้ดีขึ้นบางบอร์ดก็มีมาให้บางบอร์ดก็ไม่มีนะฮะแต่อย่างตัวนี้ก็มีมาให้หนึ่งตัวตรงนี้บางบอร์ดก็อ่านี่อย่างอันเนี้ยมีมาให้หนึ่งตัวอย่างตัวล่างเนี่ยก็ใส่ M. ได้แต่ไม่มี sink มาให้เห็นไหมเห็นตรงนี้ใช่ไหม นี่สล็อต M.two ตรงนี้ตรงนี้ถ้าใส่ไปก็เราก็จะเห็น M.two เพียวๆเลยแล้วก็จะไม่มี sink นะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นอะไรนอกจาก M.two แล้ว ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเล่นเกมได้แรงลื่นทุกอย่างจบทุกการใช้งานก็คือตัวการ์ดจอนะฮะก็จะเป็นตัวที่ประมวลผลด้านกราฟิกโดยตรงนะครับหรือว่าเป็นตัว graphic card หรือว่าการ์ดจอที่เราเรียกกันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น RTX สี่พัน Series สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปด จิก จาก ZOTAC Gaming นี่ ZOTAC Gaming ตัวนี้ก็จะมีแสงไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินตรงนี้ สำหรับตัวการ์ดก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับพัดลมก็ขาวแล้วก็เพจหลังตรงนี้ก็สีขาวตัวนี้เป็นสองพัดลมนี่พัดลมไม่หมุนเพราะว่าเป็นระบบ fan stop นะฮะใครได้ไปก็ไม่ต้องตกใจนะการ์ดจอรุ่นใหม่ไม่พัดลมไม่หมุนอยู่แล้วมันจะหมุนเฉพาะตอนอุณหภูมิการ์ดจอสูงเท่านั้นนะครับเวลาเล่นเกมหนักๆก็คือประโยชน์ที่ได้ก็คือลดการทำงานของพัดลมแหละแน่ๆมันจะไม่เสียง่ายอ่ะเพราะว่ามันมันไม่ได้หมุนตลอดเวลาถ้าการ์ดจอรุ่นเก่าๆนะก็คือมันจะหมุนตลอดเวลามันก็หมุนทำงานตลอดเวลามันก็จะเสียเร็วอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแล้วก็อีกอย่างก็คือประหยัดพลังงานก็จะอยู่อย่างเงี้ยเวลาร้อนก็ค่อยหมุนนะครับ power นี่ เป็น แปดร้อย วัตต์นะครับ แปดสิบ พัทจาก Sigma Tech ซึ่งตัวนี้มองเห็นไหมมองเห็นอยู่นิดนึงจะอยู่ตรงนี้นี่ power จะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับตัวกล่องตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้ข้างหลังข้างในเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ว่างนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น power แล้วก็ตรงนี้จะมีพื้นที่เก็บสายเก็บฮาร์ดดิสก์ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นช่องฮาร์ดดิสก์อยู่ข้างในนะฮะอ่า power อยู่ตัวนี้ แปดร้อย วัตต์จาก Zalman ตัวนี้เป็นตัวสายถักที่สายถักคืออะไรนี่ตรงนี้เลย นี่อันนี้คือสายถัก ที่ได้เรื่องความสวยงามล้วนๆเลยนี่ตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้นิดเดียวก็ก็ยังใส่นะครับมันก็จะดูสะอาดดู clean ขึ้นจากปกติเดิมที่แทนที่จะสาย power เนี่ยจะเป็นสีดำเนาะก็สาย power ปกติก็จะเป็นสีดำมันก็จะดูตัดตัดกับตัวเคสที่เป็นสีขาวแต่ว่าเนี่ยพอใส่สายถักสีขาวไปมันก็จะดู clean ขึ้นสะอาดตาขึ้นแล้วก็คุมโทนขาวได้มากขึ้นนะครับตัวนี้กล่องนี้ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับมันก็จะต่อกับตัว power ของเรานั่นแหละต่ออ่าสมมุติตัวยี่สิบสี่ pin แล้วก็ต่อจาก power หัวยี่สิบสี่ pin แล้วก็มาต่อบอร์ดอีกทีนึงก็คือเหมือนเป็นตัวต่อเข้ามาอีกทีนึงแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะมีชุดน้ำที่บอกไปแล้วตอนต้นนะครับแล้วก็สำหรับตัวเคสที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับมีชื่อว่า Montech Sky ทู อ่าตัวนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะครับเห็นกันบ่อยมากเยอะมากช่วงนี้นะฮะกับ Montech Sky ทู โดยเฉพาะสีขาวเปลี่ยนไฟดูนิดนึง สำหรับตัวไฟเนี่ย เปลี่ยนกดเปลี่ยนผ่านเคสได้แล้วก็ยังสามารถปรับผ่านโปรแกรมได้ด้วยเพราะว่าเราเคส Montech Sky ทู เนี่ยเขาจะมี hub มาให้ซึ่งไอตัว hub ตัวเนี้ยก็สามารถเอาต่อมา เชื่อม ตัวบอร์ดได้อีกทีหนึ่งนะครับก็การกดแบบนี้ก็จะกดผ่าน hub แล้วก็ตัว hub เนี่ยมาลิงก์กับบอร์ดเพื่อปรับไฟผ่านโปรแกรมได้อ่าก็คือได้ทั้งสองอย่างเลยนี่แบบนี้สวยมากสำหรับตัวแรมเนี่ยก็จะเปลี่ยนผ่านตัวโปรแกรมของบอร์ดโดยตรงเลยก็คือโปรแกรม Aura Sync ตัวนี้เลยนะครับถ้าอยากให้ตัวไฟแรมเหมือนตัวเคสเราก็ไปปรับผ่านโปรแกรมเอานะครับถ้าปรับผ่านโปรแกรมมันมันจะลิงก์กันทั้งหมดตัวแรมก็จะลิงก์ไปด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับเครื่องนี้งบ สี่หมื่นเจ็ดพัน โอ้โหได้ของไปจุกๆเลย ไอ ห้า Gen สิบสาม สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แล้วก็เป็นเครื่องขาวทั้งเครื่องแบบนี้เลยใครอยากได้แบบนี้ก็ลอง inbox สอบถามได้อยากปรับเปลี่ยนสเปคเพิ่มเติมตรงไหนนะฮะสอบถามพูดคุยกันได้นะครับเครื่องนี้ฝากไว้ด้วยใครที่อยากได้คอมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าอยากได้สเปคอื่นๆนะครับก็ลองกดติดตามนะครับ Bonmecom2 ไว้ถ้าแบบยังไม่พร้อมหรืออะไรก็ติดตามแล้วก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไม่ถูกใจตัวนี้ก็ลองดูตัวอื่นลองเลื่อนดูตัวอื่นหรือว่าลองทักมาพูดคุยกันได้แล้วกันอ่ะประมาณนี้เลยสำหรับเครื่องนี้ก็ น่าจะเห็นกันอีกเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะเบาๆลงเพราะว่ามันซ้ำมากเลยนะฮะ Montech Sky ทู สีขาวมันมันมันซ้ำเยอะมากเลยคลิปช่วงนี้เพราะว่าลูกค้าแบบ ชอบกันเยอะมากแล้วก็ประกอบกันหลายเครื่องแต่ว่าสเปคเนี่ยมันจะต่างๆกันไปต่างต่างนิดต่างหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดแต่อย่างเครื่องเนี้ยก็ไม่เหมือนเครื่องไหนนะ ก็ก็ไม่ได้เหมือนเครื่องไหนนะครับก็จะเป็น อีกอีกสเปคหนึ่งเลยนะครับอีกแบบมีชุดนงชุดน้ำที่แตกต่างไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยฮะกับบอลมีอมชูจัดให้ผม